คุณใจอังกฤษ
ครับหัวน้ำสวยๆครับ อู้ควน ต้องเอาให้อยู่นะครับเนาะบ่ซั้นอันตรายเจ้าของครับ หัวน้ำสวยอยู่ครับท่านผู้ชม สวยๆครับ ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้พี่ชายใหญ่ให้มาเอาผึ้งให้ครับ กำลังเฮ็ดครบอยู่นะครับเนาะ ผึ้งก็ห้างงามอยู่ครับ อยู่น้ำต้นไห้ มีแต่น้ำน้ำ <laughs> ครับเอ่อ
เดี๋ยวเฝ้ามัด
อยู่น้ำต้นไห้เนาะครับเนาะ ก็ห้างใหญ่อยู่ครับ ครับดำๆครับ ห้างก็สวยอยู่ครับสวยพี่ชายตตามมาจากต้นเข่งเนาะครับต้นบะเข่งตามน้ำดอกบะเข่งครับ เอ่อแม่มันไปเอาเกสร ดอกบะเข่งหลายเนาะครับเนาะมันก็เลยตามมามาโผล่ครับ ทำให้ดีนะครับ ครบนี่ก็เน้นควันเนาะครับเนาะเน้นควันให้หลายที่สุดครับ คันพอหิมฮีมฮีนี่จะนับ <laughs> น้อง
มีปัญหา แถวนี้ใจดีมิแต่เผิงใจดี
ครับต้อง ต้องให้ ควันมันดีๆเลยครับ การเฮ็ดครบนี่สุดยอดนะครับคันควันพอหิมฮีนี่โอ้ อันตรายครับ ต้องให้ควันดีๆครับ บ่เสี่ยงนำเจ้าของนำครับ ครับต้นนี้ก็ที่เป็นห้างที่สองใน ในการขืนเอาเนาะครับเนาะก็ สิขอ เจ้าที่เจ้าทางเนาะครับเนาะลูกหลานมาหากินมาหาอยู่หาอยากก็ ให้ลูกหลานขืนเอาปลอดภัยเด้อครับเด้อสาธุ ครับไปเบิ่งคลิปเทิงๆกันครับว่าห้างนี้สิใหญ่บ่นะครับเนาะ ครับตามชมตามเบิ่งนำกันครับ ครับไปเบิ่งกันเทิงๆครับ ครับหัวน้ำสวยๆครับผู้ควร ต้องเอาให้อยู่นะครับเนาะว่าสนับอันตรายจากของครับ ครับ หัวน้ำสวยอยู่ครับท่านผู้ชม สวยๆครับ อุ้ยหัวน้ำเฮียครับ ถุงขาดถุงขาด หัวน้ำตกครับ โอ้ยจะได้ดิ ยังยังยัง เดี๋ยวแผ่นก่อน หัวน้ำที่ถุงขาด จัก ถุงเจ้านะมันขาด ลูกสวยๆครับ โอ้เสียดายน้ำผึ้งครับตกน้ำครับ จากจากเลยเดี๋ยวแล้ว ลงแล้วครับ โอ้ยจะได้ขนาดนี้
เฮ็ด
ครับ
เฮ็ดจะได้พอไปนำซอยบ่
เสียของเลยไว้
ฮะ
เสียของเลยวะ สรุปได้มาครับนี่ครับโอ้ยเสียดายครับท่านผู้ชม ตกน้ำก่อนครับ เฮ้ย ก็ได้ลูกมาลูกคอครับ
ไปแค่นี้ก็แค่นี้
ขึ้นที่หลังก็ต้องอ่าบ่ประมาทเนาะครับเนาะ ต้องเฮ็ดถุงดีๆครับเสียดายของเพื่อสิพอ ครับครับคลิปนี้ก็ขอจบเลยเนาะครับเนาะ โอ้ยถือไปแม่หนึ่งครับขั้นๆแสบๆอยู่ <laughs> กับทีมงานแปดแสนครับ จากย่ำได้เสด็จพออีกหรอกครับ ครับคลิปนี้ขอจบเลยนะครับเนาะครับสวัสดีครับผม